ความร้อนจากแสงแดด และรังสี UV รวมถึงมลภาวะในปัจจุบันที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ทำให้ผิวหน้าของคุณคล้ำเสีย ที่เป็นต้นเหตุของการเกิดฝ้า กระ และจุดด่างดำ สัมผัสประสบการณ์ใหม่กับ TIMESS WOW นวัตกรรมใหม่ในการฟื้นฟูผิวจากรอยฝ้า กระ จุดด่างดำคล้ำเสียที่ต้นเหตุ มาในรูปแบบของสบู่และครีมบำรุง ช่วยลดเลือนฝ้า ทำให้ผิวดูกระจ่างใส และดูอ่อนเยาว์ อุดมด้วยสารสกัดธรรมชาติที่มีผลการวิจัยรองรับว่ามีประโยชน์ต่อผิว อาทิเช่น น้ำนมข้าว ว่านหางจระเข้ โจโจ้บาออยล์ อีกทั้งยังมีส่วนผสมของวิตามิน B3 C และ E ในรูปแบบของไลโปโซม ทำให้ผิวเรียบเนียน และช่วยปรับสีผิวให้แลดูสม่ำเสมอ โซเดียมไฮยาลูรอเนต ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวดูอิ่มน้ำ ช่วยลดเลือนริ้วรอยอย่างได้ผล ผลิตด้วยนวัตกรรมล้ำสมัย ที่จะช่วยนำพาสารอาหารสำคัญ ซึมซาบสู่ชั้นใต้ผิวได้อย่างดี จากผลลัพธ์ 95% ของผู้ใช้ พึงพอใจใน 7 วันแรกหลังการใช้ เคล็ดลับผิวกระจ่างใส ฟื้นฟูผิวจากฝ้า ด้วย TIMESS WOW